พิสุทธิ์
ก็ของเรื่องเราเป็นเรื่องที่3เนอะแล้วก็ยังคงตามหาตัววิไลรำพาอยู่ว่าเอ๊ะจะได้มาเจอในเรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็เป็นเรื่องของเราจะเป็นเรื่องในโรงเรียนด้วยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ เหมือนการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตัวรณจักรรับเด็กมาเลี้ยงแล้วตัว มาเข้าโรงเรียนที่เราสองคนครูสอนอยู่ แล้วเรื่องวุ่นๆก็จะเกิดในโรงเรียนด้วย
ทางเราคู่เราเป็นไงบ้างฮะเราเป็นอะไรฮะเนี่ย
ผมก็เป็น รณจักรครับผมก็เป็นตำรวจ กองปราบปรามครับผม ก็ อย่างที่พี่อุ้มเล่าให้ฟังครับก็คือมารับ น้องมาเลี้ยงแล้วก็น้องคนนั้นก็เข้าเรียนกับแล้วก็ได้เจอคุณครูหนูพุกแล้วหลังจากนั้นก็ หลงรักกันทันทีครับผม
ทางคู่เราละฮะ
ครับผมก็เป็นครูพระครูพละ
ภาระ ภาระ
ครูพละครับก็คือจริงๆตอนแรกคือเราแบบทำงานกับหนูพุกเราก็เจอเขามาแบบ เหมือนเกือบตลอดอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกที่เราชอบเพราะว่าเราเจอเขาทุกวันแบบชอบความแบบ ง่ายๆของเขาจนแบบเรื่อง คนนี้เข้ามาเราก็จะเริ่มแบบเฮ้ย
มันก็จะเริ่มคอนฟ
ใครวะไม่ชอบหน้าละอะไรอย่างเงี้ย
lict กันนิดนึงแบบ อ่า
พอเรื่องราวมันดำเนินไปเราก็จะเจอกับหลิงหลิง แอนนี่ครับก็คือมาแบบเพียบพร้อมเป็นอะไรนะ เป็นเซเลบ
ไม่แล้วสมัยนั้น
สมัยนั้นด้วย
สมัยนั้น
เราก็จะมีความแบบจริงๆแรกเราไม่ชอบเพราะว่าเหมือนด้วย character ของแอนนี่เขาจะเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมแล้วก็มีความแบบสวยเลิศเชิดหยิ่ง
ใช่
แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเราอะต่ำเตี้ยเวลาเราอยู่กับเขา
อืม
แต่พอเราเจอปัญหาเราผ่านไปด้วยกันเราก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นในตัวละครสองคน ไหนคุณเล่าแอนนี่สิ
ลิงลิงนะฮะ
แอนนี่เหรอคะแอนนี่ก็ตอนแรกคือต้องพี่จักรก็คือเค
ครับ
คนเดียวเลยค่ะเพราะว่าคิดว่า เราคู่ควร อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มองคนนี้เลย
อืม
ไม่ได้อยู่ในสายตานะคะ ใช่แล้วสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใช่
คือซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นครูแจ็ค
ครูแจ็ค เย้
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องเราเชื่อมโยงกับภาคแรกยังไงบ้างฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
สำหรับตัวภาคแรกกับภาค เป็นในเรื่องของตัววิไลลำพาที่หายไปในตอนจุฑาเทพเนอะเราก็เหมือนแบบว่าพอเขาหายไปอ่ะมันก็เรื่องราวก็ดำเนินต่อในรุ่นลูกก็คือมีจดหมายที่ส่งไปที่วังจุฑาเทพว่าแบบต้องการเหมือนแบบแค้นย่าอ่อนอะไรแค้นตระกูลจุฑาเทพมากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนก็เลยพยายามตามหาว่าวิไลลำพาอยู่ที่ไหน
อืม ครูใช่ ครับ
จนเหมือนกับว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราแหละที่ตัวใจพิสุทธิ์เองอ่ะก็เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันจะ ดำเนินเกี่ยวกับว่าตามหาวิไลลำพาด้วยแล้วก็เป็นเรื่องความรักวุ่นๆของเราด้วย
เราเป็นลูกของใครนะฮะ
ผมเป็นลูกของรณพีครับของพี่เจมาครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผม
ได้ดูมาก่อนไหมจากภาคนั้น
ได้ดูครับผมดูเรื่องของรณพีครับผมเหมือนแบบอยากจะเข้าใจว่าคุณพ่อเขาเป็นคนยังไงแล้วมันจะ reflect ในตัวของรณจักรยังไงบ้างครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามแบบว่า ใช้คำว่าขโมยความเท่จากคุณพ่อนิดนึงครับเหมือนเห็นเขาคือตัวละครของรณพีเท่มากๆครับผมก็พยายามให้รณจักรเท่สู้คุณพ่อได้ครับ
ฝากติดตามหน่อยฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
ฝากเลยครับฝากเลย
นี่ต้องให้เทศ
โอ้ยอย่าเลยครับผมฝากเลยครับ
อุ้มอ่ะ
ก็ฝากติดตามละครใจพิสุทธิ์ของพวกเราด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ติดตามทั้ง 5 เรื่องเลยเพราะว่า
ใช่
เนื้อเรื่องของเราอ่ะคือเชื่อมโยงกัน แล้วก็ฝากแฟนๆจุฑาเทพนะคะ ติดตามพวกเรารุ่นลูกด้วยนะคะ
ห้ามพลาดครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับนิดเดียวนะ